สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IVM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมพิธีที่อ่างเก็บน้ำทวัชชัยตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 จังหวัดร้อยเอ็ดตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำจิตอาสาทุกภาคส่วนกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างพร้อมเพรียงกันรวมถึงได้ช่วยกันทำความสะอาดพื้นถนนหน้าอาคารเรียนและพื้นที่ใต้อาคารเรียนพร้อมการเก็บกวาดขยะตัดหญ้าและตัดแต่งกิ่งไม้โดยรอบบริเวณเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ซึ่งพระราชจริยวัตรที่ประชาชนทั่วไปได้เห็นประจักษ์ขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคือพระเมตตาและความเอาพระทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทรงมีพระราชปณิธานที่จะช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากเดือดร้อนโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ทรงได้รับการขนานนามว่าเจ้าฟ้านักพัฒนา ใส่ใจการศึกษาโดยการมอบทุนแก่เด็กนักเรียนหน่วยแพทย์พระราชทานความร่วมมือกับต่างประเทศและอีกมากมายเพื่อการพัฒนาในทุกมิติแก่ประสบนิกรชาวไทยทั่วล่า
ผู้มีเกียรติทุกท่าน วันที่ 2 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่มีความหมายและสำคัญข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมีคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระประการ ด้วยมีพระวิริยะอุตสาหะ ล้วนเพื่อความอยู่กระหม่อมขอเดชะ อันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมดังเป็นที่ประจักษ์ชื่นชมทั้งในประเทศและนานาอารยประเทศ
ดีด้วยหัวใจ ที่ ทางไว้ครับครับ
ต่อกันที่มณฑลทหารบกที่ 27 บูรณะและยกเสาเอกศาลเจ้าพ่อธรรมโหราประเสริฐศักดิ์ เช้าวันนี้เมื่อเวลา 8:30 น.นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมพิธีบูรณะและยกเสาเอกศาลเจ้าพ่อธรรมโหราประเสริฐศักดิ์โดยมีพลตรีประเสริฐคาทิพาทีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมซึ่งมีพระครูปลัดสุขวัฒน์วัดท่าสะแบงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สืบเนื่องจากในปีพุทธศักราช 2467 อำมาตย์เอกพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ข้าหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดได้เห็นว่าบึงพลานชัยตื้นเขินจึงได้ชักชวนเหล่าทหารชาวบ้านจากทุกอำเภอช่วยกันขุดลอกบึงทั้งกลางวันและกลางคืนอยู่ 2 ปีเพื่อให้มีน้ำขังอยู่ได้ตลอดปีซึ่งมีผู้คนมาร่วมขุดลอกบึงถึง 40,000 คนนับว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่ควรจารึกไว้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน จาก ความดีของท่านประชาชนชาวร้อยเอ็ดมีความเลื่อมใสศรัทธาจึงได้สร้างศาลเจ้าพ่อธรรมมโหราประเสริฐศักดิ์ขึ้นเพื่อไว้สักการะกราบไหว้ สำหรับอนุสาวรีย์พลตรีพระยาประเสริฐสงครามทางฝ่ายทหารได้ดำริมาเป็นเวลานานที่จะสร้างอนุสรณ์สถานของท่านไว้ในค่ายแต่ติดขัดข้องด้วยงบประมาณการเวลาล่วงเลยมาถึง 10 ปีบรรดาลูกหลานจึงได้บริจาคเพิ่มเติมจากเดิมที่สะสมไว้เป็นเงิน 350,000 บาทสมทบกับเงินบริจาคของเหล่าทหารข้าราชการและคหบดีในจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อปั้นรูปหล่อยืนของท่านที่มีขนาดเท่าตัวจริงและนำมาประดิษฐานไว้ณลานหน้ากองบังคับการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ดในสมัยนั้น
ประธานในพิธีพร้อมด้วยทายาทของ ท่านพลตรีพระยาประเสริฐสงคราม
จามาตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณ
พึงเว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่งเว้นจากการลักทรัพย์หนึ่งเว้นจากการประพฤติผิดประเวณีหนึ่ง ขอท่านทั้งหลายพึงตั้งจิตสมาทานปัญจศีลพร้อมกันโดยเคารพ อย่าได้ส่งจิตฟุ้งซ่านนี้ ด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติตามกำลังของคฤหัสถ์ทั้งหลาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระองค์ พรหมอิศวรแลพระนารายณ์ฝ่ายพระมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
นาสาธุการไปพร้อมกับพระอาจารย์ท่านพระมนาจารย์เป่าสัง การประกอบพิธีอันเป็นมงคลในครานี้ ขอบุญกุศลผลบุญให้บัง อานิสงส์ส่งผลบุญให้เกิดมีสิ่งดีๆส่องสว่างมากลางใจ หลังจากนั้นท่านประธานในพิธีก็จะได้ประกอบพิธีนะครับ โดยการผูกผ้าแพรคล้องพวงมาลัย เข้าสักการะบูชาเป็นที่พักพิงทางใจนะครับหลังจากนั้น จะได้เมตตาอาราธนาพระอาจารย์ องค์ประธานสงฆ์เขียนชื่อลงไปนะครับ เพื่อที่จะได้โปรยลงเสาเอกเราเรียกว่าจารึกชื่อไว้นาทีนะครับหลังจากนั้นจะได้กราบอาราธนา องค์ประธานสงฆ์ท่านอาจารย์พระครูประหลัดสุ
เอวังตวังวิชโยโห หิชยราชิตปันรังเกสีเสปัทวิโปพุทธานังอาคาปะโตปโมทธาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปัมมจาริสุปชาคินะกายกรรมังวะขมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวระ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดร่วมประชุมขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทย วันนี้นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายชวมินทร์ตรีเนตรผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนกระทรวงมหาดไทยครั้งที่ 1/2567 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสมาร์ทรูมชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมเพื่อรับทราบรายงานผลการดำเนินการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดและส่วนราชการ หน่วยงานสังกัดกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งหารือแนวทางการขับเคลื่อน SDG ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ต่อไปขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ